ผ่านมาหลายเดือนนับจากแมตช์ชิงแชมป์ ยู เอส ในที่สุด Ultimate Heat ก็ได้กลับมาเยือน Raw อีกครั้งหนึ่ง จากนั้นอีกสัปดาห์ Triple H พยายามเกลี้ยกล่อมให้ Heat มาอยู่ข้างเดียวกับเขา และทันใดนั้นเอง Sting ก็ปรากฏตัวต่อหน้าพวกเขา Triple H เข้าทำร้าย Sting อย่างเมามันด้วยบาทาของเขา จน Heat ต้องเข้าไปห้าม Triple H เอาไว้ แต่ทว่า หลังจากคืนนั้นฮีทได้เปิดเผยออกมาว่าสติงพยายามจะแย่งความเด่นดังไปจากเขา แต่ยุคสมัยของสติงมันได้สิ้นสุดลงไปแล้ว ถึงเวลาที่ดาวรุ่งอย่างเขาจะได้สร้างชื่อให้กับสมาคมแห่งนี้สักที และเขาจะเป็นคนจบยุคสมัยของสติงด้วยตัวของเขาเองใน WrestleMania เอาเลยครับผมกราบสวัสดีประจำประเด็ครับ ขอต้อนรับสู่ศึก WrestleMania นะครับผม และนี่จะเป็นแมตช์การปล้ำคู่เอกแมตช์หนึ่งนะครับ ระหว่างม้าป่าและแมงป่อง แมตช์ระหว่างนักมวยปล้ำยุคสมัยใหม่และยุคสมัยดั้งเดิม แมตช์นี้เป็นแมตช์ No Disqualification ไม่มีการจับแพ้ฟาวใดๆ Ultimate Heat ออกมาก่อนนะฮะ ในที่สุด เขาก็ได้กลับมาสักทีหลังจากที่
You can feel the intensity level inside the arena rising.
พักการปล้ำไปสักพัก ใหญ่ๆนะครับ
Big match for him tonight, but he certainly looks up for the challenge.
ก่อนหน้า นั้นโดน Authority สั่งแบนไป สามสิบ วันฮะ แต่ว่าพอจะได้กลับมา ก็ดันมีอาการบาดเจ็บขึ้นมาอีก ระหว่างการฝึกซ้อม ก็เลยได้พักยาวเลยทีนี้ เพิ่งกลับมานะฮะ พอกลับมาเขากลับทำสิ่งที่ทุกคนไม่คาดฝัน นั่นก็คือเขาหันไปจับมือกับกลุ่ม Authority ซะอย่างนั้น และขออาสาเป็นคนกระทืบสติงแทน Triple H เลย เหตุผลก็ไม่มีอะไรมากครับ เข้ามากันซีนเขาแย่งซีนเขา อิจฉาว่างั้นเถอะ มาแล้ว นี่คือระดับตำนานไอคอนของวงการมวยปล้ำเลยนะครับ เขาเพิ่งจะย้ายเข้ามาอยู่กับสมาคม ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี นี่เป็นครั้งแรกเลย ที่ผ่านมานั้นเขาโด่งดังใน ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู นะครับ แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็อยู่ในสมาคม ที เอ็น เอ แล้วก็เพิ่งย้ายมาที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เลย ผ่านมาเวลาตลอดชีวิตการปล้ำของเขา ชายคนนี้มีหลายบทบาท พร้อมด้วยประสบการณ์อันโชกโชน มาจากฝันร้ายของทุกๆคน น้ำหนัก สองร้อยห้าสิบ ปอนด์ บุรุษที่ขนานนาม
Well, this superstar has all the tools needed to win this one.
ว่าสติง
Now let's see if he can put them together.
นี่เป็นบุคคลที่
The bright lights of WrestleMania can be intimidating,
สำคัญมากนะครับ โดยเฉพาะ นักพากย์มวยปล้ำ เมืองไทยคนสำคัญของ
but it doesn't look like fear will be much of a factor here tonight.
เราที่รู้จัก นั่นก็คือน้าติ่งใช่ไหม นี่แหละครับ ชายคนนี้คือที่มาของน้าติ่ง ฉายาของน้าก็มาจากชายคนนี้นั่นแหละครับ อดีตแชมป์โลกนะครับ แต่ว่ากับสมาคมนี้ยังไม่เคยได้เลยสักเส้น นี่จะเป็นแมตช์ที่สำคัญมากๆ ระหว่างตำนานกับดาวรุ่ง ทาสีหน้านี่บางทีก็แตกต่างอย่างสิ้นเชิง บางทีก็มาแนวลุคนี้ ขึ้นอยู่กับว่าบทบาทเขาจะมาในรูปแบบไหน แต่สิ่งเดียวที่เขาเหมือนกันก็คือ สติง เตรียมพร้อมปล้ำฮะ เอาละครับ แมตช์ครั้งประวัติศาสตร์กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว ทุกคนก็นั่งดูอย่างใจจดใจจ่อหยิบ โทรศัพท์ขึ้นมาเตรียมตัว
And there's the bell. Don't be surprised at all if these guys attempt to one-up each other in this one.
ประประแล้วครับ ดวล กันด้วยเบสิกมวยปล้ำธรรมดา เอาละครับ บิดเป็น armbar หมุน ฮีทพละกำลังยังเยอะอยู่นะฮะตอนนี้ สติงก็อายุอานามก็มากแล้วฮะห้าสิบเจ็ดก็ไปแล้ว จะไปหลักหกอยู่แล้ว เอาละครับ บิด สติงไม่ได้ครับ เตรียมตัวประ ไม่
Whoa, and a bit of a test of strength here.
มา เอาละครับกอดข้างหลังครับ
I love it.
ฮีทกอดข้างหลัง
This is a good old-fashioned battle of
ไม่ได้ครับ สติงดิ้นไม่หลุด
power versus power.
สติง
Tell us your thoughts about Sting.
โดน จับทุ่มลงมา
What hasn't been said already?
นอนแล้วฮะ ทุบลงไป
Everybody's talking the unbelievable potential we're witnessing here.
แหมมีแบบตุกติก เล็กน้อยนะ ฮะ
Let's just sit back
ได้ทีนี่เอาเลย
and enjoy.
เข่าลงไปอีกที่หลัง สติงบอกโอ้ยพอก่อนเฮ้ยพอพอ นี่นะเตะก้านคอไม่ได้ครับ สติงหลบได้ เอาลงไปแล้วครับ สติง ฮีทก็ตามลงไป ครับอู้ทิ้งเข่าลงไป
Offense like this is exactly how a competitor takes control of a match.
เต็มเต็ม
It's the way I always used to do it.
ลีลานี่ถือว่า
Ow!
ฟิตกว่าเดิม
Oh, once you get out of the ring, anything can happen.
มีความพริ้ว ไหว
You've got exposed steel, concrete, the barricades, and all of it can be used to cause massive damage.
ต่อยเข้าไปฮะ อัดกันอยู่ นี่นะ เข่าเข้าไป กรรมการก็นับแล้วฮะ มันไม่มีการจับแพ้ฟาวจริงๆ แต่ว่ามันไม่ใช่แมตช์ที่ทำอะไรก็ได้นะฮะ ก็ยังมีการนับเขาเอาอยู่ มีการแตะเชือกอยู่ แต่ว่าไอ้ถ้ามีใครเข้ามารบกวนการปล้ำหรือใช้
Clearly intent on destroying that leg.
อาวุธก็จะไม่มีการจับแพ้ ฟาวนะฮะ
Well, we're on the move here.
ห้าแล้วห้าแล้ว สติงก็จับฮีทขึ้นมา
Back into the ring now.
ขึ้นไป ก่อนฮะ
Yeah, and this is good. This is where the action needs to be.
เพื่อหยุดการ นับของกรรมการ ฮีทสกิดสติงมา เตรียมตัวจับใส่ suplex กับพื้นคอนกรีตอย่างแรงอืมเต็มเต็ม
So damaging. Oh, out here you have to be able to think on your feet lightning fast.
โอ้โห แมตช์นี้มีความรุนแรงมากฮะ
One mistake, one moment of hesitation, and you could find yourself in a world of hurt.
เตรียมตัวแล้วโอ้โห เกือบไม่ โดนฮะ ไอคนทำก็จุก
How much damage did that do?
ลังกาหลังสวยงาม มาก
A lot from the looks of it.
กรรมการก็นับต่อไป หน้าที่มี แค่นั้น
Well, that missed him all right.
เอาละครับ สติงไม่
Hey, did you look before firing?
ได้ฮะโดนฟันศอกสติงจะวิ่ง
What an idiot. Six.
นี่ก็เวียงสติง เข้ากลับไปที่เวทีเหมือนเดิมฮะ
Getting back into the ring now. King, you can take a breath.
แล้วก็ dropkick ใส่หัวเต็มๆ เอาจะเตะเตะว่าวไม่พอใจอะไรก็บอกกันดีๆ
He's bringing it back inside the ring now.
เข้ามาแล้วฮะ ที่เวทีมาปล้ำกันต่ออ้าวจะ
I can't blame him.
กวาดลานสติงลงไปอีกแล้ว
Keep it in the ring.
สติงเหมือนจะเข้าไป
He's too good inside the ring to be out on the floor for long.
แล้วฮะ เหมือนจะหลบ
I don't agree with you, King.
ไม่ได้ฮะ โดน Jawbreaker สติงยังถือว่าช้าอยู่
Not today. Too fast.
เหวี่ยงไปที่ turnbuckle เตรียมตัวปั๊ม
Oh, wow.
ล้มทั้ง ยืน
Sting shot to the mat.
เอาละครับขึ้น เชือกเป็นโอ้โห Whisper in the Wind ท่า
Oh, that's just gonna upset him.
สวย
And his heartless attack continues. Oh, man, this is getting tough to watch.
ยังไม่พอยังไม่พอหยิบสติงขึ้นมา จากมาเตะไปที่พับนอกเตะพับนอก ศอกเข้าไปอีก
Oh, out of nowhere.
โดนถีบไปแล้วฮะฮีทโดนชกไม่ได้ครับ
God, there was nothing accurate about that attempted offense.
จับสติงยกขึ้นมาเป็น Emerald Fusion
<laughs> Oh, you're being too kind. Some people would use other words to describe what we just witnessed.
อือ หือคอ แทบหัก เอาแล้วทำไง
When he gets going like this, there are few better.
ต่อฮีท จับสติงขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง เตรียมตัวเหวี่ยงไปที่เชือกครับ แล้วก็หลบ แล้วก็เตรียมตัวจับใส่ pop up powerbomb ทันทีกดแล้ว
To wonder how much punishment
กรรมการ นับ
looking for the quick pin. I don't think even the referee was ready for that.
หนึ่ง สอง ยังยังได้แค่สองฮะสติงดิ้นหลุด ระดับนี้ไม่จบไม่ง่ายหรอกอจับ slam ลงไปอีกรอบ
Sickening thud as his body is driven to the mat.
หนึ่ง ลุกขึ้นมา ทำไม ฮีทวิ่งไปที่เชือก Lionsault ไม่ไหวแล้วมั้ง เอาละครับฮีทเวียงไม่เวียงกลับมาโดนเบ็ดเบ็ดอือหือ Samoan Drop เอาไว้ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาตะเท่า ทำได้แค่นี้เองเหรอเอาละครับเตรียมตัวโอ้โห uppercut ลอย
Folks, this is where superstars become immortals. A win at WrestleMania lives forever in the annals of sports entertainment.
ถือว่า มีความโหดมากเลยครับตั้งแต่กลับมานี่ มีความเป็นธรรมโดยสันดานเลยเอาละฮะ ชกสติงร่วงลง ไป
This is a big risk.
ออกไปนอกเวที แล้ว
Will it pay off?
ฮีทขึ้นเชือกครับ
We're about to find out. I don't like how slow he is to react right now.
ขึ้นที่มุม turnbuckle เตรียม ตัวโชว์ของ
Getting some air here.
เอาละครับเป็น
I need some too after sitting next to you.
ทิ้ง เข่าลงไป เต็มๆ
I mean, there is nothing like seeing somebody go flying through the air.
ฮีทก็ เปิดโต๊ะไว้ไม่รู้จะ เปิดไว้ทำไม
Woo, a little showboating going on here.
อ่าฮึกเหิม
You can practically feel the wear and tear that's been done throughout this match.
ตีหน้าอกตัวเอง ตอนนี้กรรมการก็นับไป เอาละครับไม่ได้ครับโดน Jawbreaker กลับแล้วฮีทสติงเอาคืนแล้วเตรียมยกเป็นโอ้โห Sidewalk Slam กับพื้นคอนกรีต
And there's the reversal from Sting. Ouch! After a move like that, he's gonna need to see a chiropractor or a spine specialist,
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมายังยังไหวไม่ครับโดนศอก
whatever he's comfortable with. No pun intended, of course.
ฮีทบอก อืมอัดไปที่โต๊ะผู้
Yeah, he's not gonna be comfortable for a while.
บรรยาย ทำไงต่อฮะ โอ้โหจับ ขึ้นโต๊ะผู้บรรยายเลย
Oh, be ready to move. I got a bad feeling about this.
เตรียมตัวฮะ เจ
Yeah, you can say that again.
บี แอลกับไมเคิลโคแล้วก็เจอร์รี่โรลเลอร์ไม่รู้จะอธิบายยังไงเตรียมตัวใส่
Uh-oh. Uh-oh.
ใส่ Go Home Driver ตัวผู้บรรยายพัง
My God, I can't believe this. Look at that. The table just imploded from that impact.
เลย โอ้โห
I can't believe what we just witnessed.
ดู กันให้จะจะ
Yeah, in all my years in this business, and we were putting people through tables in Memphis in the eighties.
นอนแผ่ สองสลึงเลยครับ ส ติง แย่ แล้วครับสติง สภาพ นี้ตายอรไทยฮีท
I don't think I've ever seen a table just collapse like that before.
ก็ไม่เกรงใจคนแก่กันบ้าง เลย นี่นะศอกลงไป
Inside the ring again.
กลับเข้ามาบน เวทีครับ
Yeah, and they should be. This is where the action needs to be.
เริ่มสู้ต่อ เ ฮ้ยสติงบอกไม่ได้แล้วเอา โดนจะเป็น slam ไม่
I think there's an area on that back that's not suffering right now.
ได้ เหรอไม่ได้ คืออะไร สติงบอกเฮ้ยแค่นี้ไม่ยอมหรอก
And when he wakes up in the morning, the only thing on his body that's not gonna hurt is his pajamas.
คลานคลาน ลุกขึ้นมาให้ได้ฮะ โดนเป็นโอ้โห
Oh, no. Wait a minute, Cole, what's he gonna do here?
อย่างรวดเร็ว เป็น natural selection ที่แทบจะมองไม่ทันเลยเมื่อกี้ เอาละครับเตรียมยกเป็น Fallaway Slam แต่ว่าโยนไปได้ไม่ ไกลเท่าไหร่สงสัย
There's going to be a lot of offense in this match.
แรงเริ่มหมด
Wouldn't have it any other way.
เอาละครับ
That's what I love to see.
จับขึ้นมา ต่อโชกไปที่หน้า
Oh, wow.
โชกไปที่หน้าอีก
And he dodges that one.
เตะไม่ได้ครับสติงโดนโดนเลยโอ้โหไม่ได้ใช่ไหมโอ้ โห
The human spine's not meant to bend that way.
Boston Crab โอ้ยเอาไงล่ะ Boston Crab
Oh, man, look at his face. What diabolical things are going through that mind right now?
จับเชือกทัน โอ้ยเกือบไป แล้วฮะ
When you get in control like this, you want to throw everything at your opponent.
เฮ้ย เผลอไม่ได้เลยเป็นยังไงล่ะ เป็นยังไง สติงก็ทุบไปที่หลังของฮีทฮะ
And that could be what we're seeing here.
จับมาที่กลางเวทีสติงเตรียมตัวบิดเป็น neckbreaker นอนทั้งคู่เลย
Boy, he is really tired now.
สติงคลานพยายามขึ้น มาฮะพยายาม
That tank of his has to be reading empty.
ชันเข่าขึ้นมาได้ ก่อน
It has to be, King.
But I still don't see him giving up.
หัน มาสู้กันอีกรอบ โดนเหวี่ยงเป็น reverse จับยกขึ้นกับ turnbuckle เลยฮะ เตรียมตัวใส่ ใส่อะไรดี ไม่ได้ครับ
Oh, wait, nice reversal.
สติง โดนแน่นอน
Oh, they're taking a risk here. That's how one matches.
clothesline เต็มเต็มเอาแล้วโดนเอาเอาคืนแล้ว กระทืบไม่ทันฮะ
Oh, he missed.
โดนต่อย
Uh-oh, nobody home that time.
ต่อยไปที่ช่องท้อง เหวี่ยงไปที่เชือกแล้วครับฮีทเตรียมตัว superkick
Ooh, talk about getting flat.
ดังแป๊ะเลย เต็มเต็มคาง จับขึ้นมาอีกฮะ จับยกเลย จะพาไปนอนแล้ว จะพาสติงไปนอน Go to sleep หัวแตก
He's bleeding all over the place. This one's getting ugly.
หัวแตก เละเลยงานนี้ สีนี่เพิ่มมาฮะ จากที่ paint หน้าเป็น
Wow,
สีดำกับขาว
he's still down after that.
ตอนนี้ได้สีแดงเพิ่มมาแล้ว มีความ colorful เอาละฮะ โดนบิดมาเป็น หักคอ neckbreaker เอาคืนบ้างแหละ
He's moving like a man possessed. When this guy's on, look out.
เอาแล้วขึ้นเชือกแล้วฮะฮีทขึ้นเชือกแล้ว เตรียมตัว
This match has taken what's up?
เตรียมตัว อือหื
I'm not sure.
อจะทิ้งเข่าไม่
With a miss like that, I'm wondering if he has something in his eye.
ได้ฮะ ส ติงหลบได้ เหวี่ยงฮีทไปที่เชือก ตกลงมาจากเวทีเลย อย่างแรง สติงลงมาอีกแล้ว เตรียมตัวฮะ ตั้งท่ารอ บอกว่าเหนื่อยเหลือเกิน
Again, these superstars are bound to absolutely no rules here
เล่นงานคนแก่นี่มัน น่าภาค ภูมิใจซะที่ไหนโอ้
in this disqualification match.
โดนโขกกับพื้น เวที
You know what, Cole? It's like the Wild West all over again.
เอายังไงต่อดี ฮีทกลับมาฮะ ฮีทกลับมา เตรียมตัวใส่ Codebreaker ซะ
This match may end. There it is, the code breaker.
อย่างนั้น เลย
Certainly not good on the back.
โอ้โห กะให้แบบแพ้เขาเอาเลยใช่ไหม ไม่ฮะ หยิบอาวุธมา เป็นไม้เบสบอล ของที่สติงถนัด แต่ว่ามันอยู่ในมือของฮี ท
Ladies and gentlemen, oh, and did you hear the impact?
ทุบไปที่หลัง จะ ตีตีต่อ
How much more? How much? There's no coming back from that.
ตีอีก เอาให้หลังเดาะ
There's no recovering from that.
ตีให้ พิการ
Man, ow.
ตีก็ไปกลางกระบาล ครบสูตรแล้ว หมดหน้าที่ จับมาฮะ กรรมการนับ นับห้าแล้ว อัดไปที่ที่กันคนดูไม่ได้
In these no disqualification matches, at times it's the most
ครับสติงเอา คืนเตะกลับ
innovative superstar, the one that comes up with a unique way of dealing damage that is able to score the win.
กลับไปที่เวทีด่วนๆ เพื่อหยุดการนับของกรรมการ เฮ้ย สติงบอกเข้ามาเลย
Yeah, anybody that can be the most devious, that can sink to the lowest level and do in your opponent in any way possible, that's the guy that's gonna come out on top.
เข้ามา โดน อัปเปอร์คัตเลยฮะ นี่ไงเข้ามา <laughs> หลับ เลย ฮีทบอก ไม่ไหวแล้วเว้ย ไม่ไหวแล้ว อย่างนี้มันต้องไม่ครับโดน
Turns the tide.
โดนปัดได้
Oh, now that was impressive, Cole.
จับยกเลย จับยก เตรียมตัวเป็น
Work is being put in by Sting.
Samoan Drop เอาบ้างเอาบ้าง
Every muscle in that body is... He goes for the quick pin attempt.
จับกดละหนึ่ง
Count, ref, count.
สองยังยังยังครับ แต่ละคนนี่เหนื่อยมากแล้ว แทบจะตั้งเข่าไม่ไหว เอาละครับสติงจับมา
Uh-oh.
จับฮีทมา ไปที่เชือก เตรียมตัวเหวี่ยงไป แล้วก็ clothesline
We're looking at complete domination here.
ฮีทเป็นฝ่ายโดนบ้างแล้วครับตอนนี้ ทุบไม่ได้ครับ
Quick thinking to avoid that.
โดนศอก จับมาที่กลางเวทีครับฮีท จับยกเป็น Emerald Fusion อีกแล้ว
Nobody controls the pace of a match
คอจะหักไหม นั่น
quite like this guy.
It only takes a couple of those to bring his night to an end.
เอาละ ครับมาโอ้โหผลัดกันแบบสุดยอดจับยกเลยครับปิ้งไก่เลยจับซิง ปิ้งไก่แต่ไม่
That's it. He's done.
จับกด
There's some serious power right there.
บอกว่ามันยังไม่สาแก่ใจ มันยังไม่มันมือ ทำไงครับ ฮิต
Look at this.
ทำไง ดี
He's just barely moving.
ไปคุยของอยู่ใต้เวที
I'm not sure he can get back to his feet.
ได้อุปกรณ์ เสริมหลักสูตรเป็นเก้าอี้หนึ่งตัว
It's just a matter of time now.
ตีไปที่หลังของส ติง
What a shot. You could hear that from a mile away.
กะให้พิการกันเลยนะโอ้โห
You'll see what someone's really made of after an assault like that.
โอ้โห งานนี้ กะจะจบชีวิตการปล้ำของสติงโอ้โหเอาลื่นครับลื่นเสียฟอร์มเลยฮะ เด้งเชือกมาลื่นโอ้ยตาย อายไหมนั่น นี่กระทืบ
Another great night of action here tonight as W W E comes to you from the great city of Santa Clara.
แก้เขิน กระทืบแทนเลยฮะ ว่าจะได้ท่าสวยๆก็ไม่ได้ ตอนนี้สติงเจ็บขามาก โดนเอาสอดกับเก้าอี้เฮ้ยมันอารมณ์ เสีย
He needs to dig way down deep if he wants to keep going now.
ตี กับพื้นเล่น เอา แล้วเอาไปขึงกับ turnbuckle ยากันนั้นเลย เจ็บตัวเพิ่มเติม เวียงไปโป๊ะก็ให้ อย่างแม่นยำหลับ จับสติงขึ้นมาต่อฮะสติงก็ระทวยแล้วไม่ไหวแล้ว เวียงไปที่ turnbuckle อีกฝั่ง หนึ่ง
Remember, this is a no disqualification match.
จับยกไม่ครับโอ้โหโดนถีบกลับ
Anything goes.
<laughs> I used to say, anything goes from the nose to the toes.
สติงเอาอุ้ยโดนศอก กลับ อือหือ
I love no disqualification matches.
ฮีจับสติงเวียงไปที่เชือกแล้วก็จับไม่ได้ครับอันมาหันหลังเข้าข้างหลังเข้ากลางเวทีเป็น
Oh, no.
German suplex
Sting is in deep trouble.
โอ้โห
I mean, really deep.
พลิกแพลงสุดๆ เวียงต่อฮะเวียงเล่นไปทุกเสานี่เนี่ย clothesline
Man, that one rocked him. I don't know how much longer he's gonna be able to go.
เอา ไงต่อครับฮีท ไปอยู่นอกเวที จะขึ้นเชือกเหรอใช่ไหม ไม่ครับอยู่นอกเวทีเดินเลาะ เล่นๆชิวๆสติงมาเอาไหล่กระแทก
Thus far, this has been a very physical, very intense no disqualification match.
<laughs> เออบอก
Yeah, the punishment these competitors have taken up to this point is almost hard to believe, Cole.
ชิวดี นักนี่ แน่ โดนซะเลย ตกมาที่กลางเวทีอีกแล้ว โต๊ะผู้บรรยายก็แบบไม่มีโต๊ะแล้วฮะนั่ง เก้าอี้แบบเหมือนไม่มีอะไรเกิด
Back into the ring now.
ขึ้น
Yeah, this is good. This is where the action needs to be.
เฮ้ย ศอก คืนเลยฮะ
Watch out. A neck injury is not something to take lightly.
กรรมการก็หลบฮะเดี๋ยวโดนฮิตกระทืบเอามันไม่มีการจับแพ้ฟาวด้วย เวียงไปยังยังไม่ไปครับนี่เนี่ยชกให้ร่วงเตรียมตัวนี่
Toe-to-toe here.
ทิ้งเข่าลงไปอีก
Somehow, he's kicked it into another gear here tonight.
โอ้โห
Well, we're on the move here.
กะเอาให้ตายเลยใช่ไหมนี่ เอาละครับเวียงไปที่ที่กั้นคนดู โคกับที่กั้นคนดูเปิดแผลเปิด
Oh, I think this man means business.
แผล
Oh, look at there's the release.
ไม่ครับสติงเวียง
What's going to happen now?
เวียงไป
I'm scared to ask.
เข้ากับบันไดเหล็กโอ้โห วิ่งตั้งไกลแทนที่จะหลบกลับตามน้ำเขาซะ
A knockdown, drag-out brawl complete with a Big stomp.
งั้น กรรมการนับสี่แล้วฮะ
Bombs, they're pulling out all
ถ้าไม่ขึ้นเวทีสักคนนี่
Here you have to be able to think on your feet lightning fast.
เสมอ นะไม่มีใครชนะ โดนเวียงไปก็เอา
One mistake,
สะดุด มอนิเตอร์ <laughs> ฮีโร่
one moment of hesitation, and you could find yourself in a world of hurt.
เอาละครับเอาละครับเรียกขวัญกำลังใจมิตรรักแฟนเพลงแล้วส ติง
Uh, going to the top,
ขึ้นมาขึ้นเลยอย่างทันที
high risk.
Sting with a great no, cut off at the last second.
ไม่ครับโดนตบ เอาแล้วเอาแล้วสติงจับเตรียมตัว อย่างนี้ต้องโชว์ของแล้วฮะเตรียมตัวใส่ใส่เป็น superplex superplex สวยงา
These guys giving this sold-out crowd exactly what they came to see.
ม นอน นิ่งเลยฮะฮิต
What an incredible match.
นี่มันนี่เลย ขอเอาคืนบ้างละ โดน reverse ครับไม่ได้เฮ้ยฮีทบอกอย่างนี้อย่างนี้มันต้องเอา บ้าง
Remember, this is a no disqualification match.
เฮ้ย นี่แน่ชก
Anything goes.
ชกอัดเข้ากับ turnbuckle ชกเข้าไปอีก
I used to say, anything goes from the nose to the toes.
ที่หน้า ล้มฮะ
I love no disqualification matches.
จับมาจับมาไม่ได้ครับสติงปาดออกไปแล้วเตรียมตัวจะใส่ Codebreaker ไม่ได้ครับโดน
Look at Sting making his move.
พลิกกลับเป็น Scorpion Death Drop โดนท่าไม้ตายโอ้โ
Scorpion death drop, that's
Always You're right about that.
ห
That's a stinger for you.
ไม่เหลือ Scorpion Death Drop กดสิฮะรออะไรกรรมการนับ
Shoulders down.
หนึ่งโอ้ยได้แค่หนึ่งเดียว โอ้โห สงสัยเส้นเอ็นกระตุก บอกมันเป็นไปได้ยังไง แทบไม่เชื่อสายตา เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ แกคิดจะเล่นอย่างนี้เหรอสติงลงมาฮะเต็มตัวโอ้โห
Looking good now.
I'm not sure I can watch this.
แล้วก็ ยืนรอให้มันเอาเข่าใส่เนี่ยนะ <laughs> เอ้า มา เวียงเข้ากับแหมล้มไปซะก่อน จะเวียงเข้ากับ barricade นะฮะหรือว่าที่กั้นคนดูลิเลียนกาเซียก็
Thanks for tuning in. We're coming to you tonight from Santa Clara, the site of WrestleMania thirty-one.
ไปแอบอยู่ข้างหลัง เอาลื่นล้มอีกแล้ว บอกให้ลุกขึ้นมา อย่าสำออยสำออยนักเหรอ เวียงเข้ากับที่กั้นคนดูเตรียมตัว จะทำอะไรฮะฮิต พุ่งเข้าชาร์จ โอ้โห
Here you have to be able to think on your feet lightning fast.
spear ที่ กั้นคนดูพังเลย
One mistake,
อือหือ
one moment of hesitation, and you could find yourself in a world of hurt.
เละสิครับงานนี้เละยิ่งกว่าเละ โอ้โห มันจะเป็นแมตช์ที่โคตรระมันเลย สิงก็คลานออกมาโอ้ยไม่ไหวแล้ว
And he brings the action back inside the ring.
กลับขึ้นไปเวทีก่อนฮะเดี๋ยวกรรมการนับจบ
Yeah, I, I, I think this is good strategy.
กลับลงมาฮะเพื่อให้กรรมการนับใหม่ แย่แล้วฮะสติง เอาละครับโคกับเสา เสาเวทีไม่ได้ครับโด
These guys are giving it absolutely everything they've got.
นโดนศอกกลับ แล้ว
They're not holding anything back, and I love it.
สติงมา จับโอ้โหเกือบอืมทุบไปที่แขนเลยจะทำอะไร
Oh, out of nowhere.
กรรมการนับนับ ต่อไป
And he's heading back in.
ฮีทก็เดินถอนสายบัว
I can't blame him.
ตามไป
Nothing good's gonna happen out here on the floor.
นี่แน่จามด้วยศอกกลับเข้าไปอีกที่เดิมเลย เตรียมตัวครับทิ้งโอ้โหทิ้งศอกกลางหลัง
Look at this.
เต็มๆ
I'm not sure he can get back to his feet.
เอาละครับบอยลุก ขึ้นมา
This match has taken so much out of this guy.
ทำได้แค่นี้เองเหรอ
He's not gonna give up.
But man,
ไปแล้ว มา
this has been physical.
หยิบขึ้นมาไม่อยากรอละ อย่ากันนั้น เลยใส่
Looking to make a statement here.
ฮิตตกโดนแน่ๆโดนแน่ๆ อือหื
There's no recovering from that.
อ
Finisher.
หัวใจแทบแหลก
This match might be over.
งานนี้ไม่รอดแล้วครับ จะกดไหม จะกดไหม กดแล้วฮะ กรรมการนับ
This may very well be it.
หนึ่ง สอง ยัง ยัง ยังไม่สามโอ้โห ทนได้ยังไง โดนขนาดนี้แล้ว
Gonna have to compartmentalize some of the pain that's been dished out and find a way to forge on.
มันยังหนักไม่พอใช่ ไหม บอกฮีท บอกนี่ แน่ทุบลงไปอีก โอ้สติงทนได้ฮะ เป็นไงล่ะฮีทกลางดีนัก ไม่หมูสิไม่หมู เวียงมาบิดกลับเป็น เอาเท้ายันหน้า เปิด บาดแผล
Sometimes the rules in a no disqualification match cause as much damage to you as they do to your opponent.
เอาละครับ ลากมา
That's always something that you want to avoid, in my opinion.
ที่กลาง เวที
But then again,
จับยกเป็นบูเพล็กซ์
I don't really like to get hurt.
บูเพล็กซ์
Yeah, I've noticed that about you, Cole.
หลังแอนและสติงตอนนี้
And, uh, also, another thing about your opinion,
เอาแล้วเชือด
okay.
เตรียมตัว จับสติงขึ้นมาอีก เวียงไปที่เชือก เตรียมตัว จับไม่ ได้ครับโดนเหวียงเป็น
This one's not over yet.
arm drag ทันทีสติง
We've seen plenty of people come back from being in a lot worse shape.
เอาคืนแล้ว โดนพลิกกลับ เตรียมตัวใส่ โอ้โห
Sting taking advantage.
Cover here.
อู้จะมันสุไปกดเลยครับ กดหนึ่งอยู่ยังยังโอ้โหดิ้นหลุด เกือบไปแล้ว ทุบไปยังไม่ได้
Not today, too fast. This is what makes him one of the best in the business.
เตะก้านคอเลย
That was a thing of beauty.
โอ้โห
Just amazing.
พลิกกันไปพลิกกันมา มาเชือดไหมเออหือสติงลุกแล้วฮะ ลุกได้แล้ว พยายามคลานไปที่เชือก ลุกขึ้นมาได้แล้ว
Another great night of action here tonight as W W E comes to you from the great city of Santa Clara.
เอายังไงเนี่ย เอาบิดกลับเลยฮะ ส ติง จับยกเลย นี่เนี่ยเล่นงานที่ขาเดียง
Unleashes the breaker. Oh, no, the triple breaker.
มีเดียง
Uh, going to the top, high risk.
เอาละครับ ขึ้นเชือกแล้วครับสติง
This guy's just ah,
เตรียมตัว จะโอ้ โห
missed that by a good foot or two.
ทิ้งตัวไม่โดนฮะ ฮีทหลบก่อน ฮีทได้โอกาสแล้วครับใส่
Watch it.
Codebreaker อีกสักทีหนึ่งนะ นอนหงาย เงิบ
Stay down.
ตั้งท่าแล้ว
Stay down.
ตั้งท่าแล้ว รอให้ลุกขึ้นมา อย่ากันนั้น เลยใส่อีกรอบ
This might not end well.
ฮิตตกเผด็จศึก อื้อหื
That's it.
อ
He's out. Oh, there it is. What a maneuver.
เครื่องในเละ แน่นอน
That's how you put away an opponent. I love
โดนไปอีกทีหนึ่งฮะ ไม่น่ารอดแล้วล่ะครับสติงตอนนี้ จับกดแล้ว
Here's the cover.
กรรมการนับ หนึ่ง สอง สาม
Wow, what a tremendous victory.
แพ้ไป แล้วครับ สติงแพ้ ไม่น่าเชื่อเลย เรามาดูภาพ กีฬามันๆกันนะ
I can't believe what we saw in that match.
ฮะ นี่ช็อตนี้ฮะ เกิดอะไรขึ้น ใครจำได้ เหวี่ยงเชือกไปฮะ หลบได้เตรียมตัวใส่ pop-up powerbomb ความคล่องแคล่วนี่ถือว่าเป็นต่อมาก ช็อตนี้ฮีทจับสติงใส่ go home driver กับโต๊ะผู้บรรยายเต็มๆ จากนั้นสติงได้ทีครับ พลิกกลับเป็น German suplex จับกดทันที แต่ฮีทก็ยังคงดิ้นหลุด
W W E Universe will be buzzing about this one for a while.
นี่แหละฮะ โดน ไปรอบที่สองนะครับ ฮีทตกรอบแรกสติงสามารถทนได้ และครั้งนี้ก็คือไม่รอด จับกดไปนับสามเรียบร้อยครับ ถือว่าเป็นแมตช์ที่ค่อนข้างมันและมีความหนักหน่วงนะครับ Ultimate Heat เป็นผู้ชนะในแมตช์นี้ และก็เป็นครั้งที่สองที่เขาชนะใน
He picks up the win.
ศึก WrestleMania นะ ครับ
That's the kind of win that makes you feel good about yourself.
ส่วนเรื่องรา วจะเป็นยังไงต่อ ไปสามารถติดตามชมได้ที่นี่เร็วๆ นี้สวัสดีครับ
Well, that was indeed a great